เออ สวยงามไอ้นี่นะ
สถานีรถพ่วงสะพานปลา ที่นี่เป็นศูนย์รวมของปลานานาชนิดที่มารอกินอาหารจากนักท่องเที่ยว บางครั้งก็จะมีเต่าและตัวเงินตัวทองแอบมาผสมโรงรับอาหารกับเขาด้วยค่ะ ลงจากสะพานปลามองไปทางซ้ายมือ คือส่วนจัดแสดงสัตว์ประเภทหากินกลางคืน เช่นเบ้งอีเห็นชะมดและอื่นๆ อยู่ในบรรยากาศเหมือนธรรมชาติในเวลากลางคืนเลยค่ะ ตรงกันข้ามคือสวนสัตว์เด็ก ปัจจุบันเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติของเยาวชน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องธรรมชาติของสัตว์ต่างๆ มองตรงไปทางซ้าย ท่านจะได้พบกับสวนจัดแสดงสัตว์แอฟริกา ซึ่งมียีราฟ ม้าลาย นกกระจอกเทศ เมียแคทที่น่ารัก ยีราฟพิชิตใจเด็กๆได้ด้วยความสูงที่น่ามหัศจรรย์ถึง 6 เมตร พร้อมลวดลายสวยงามตามลำตัว จากถิ่นอาศัยทุ่งหญ้าแห้งแล้งและแถบกึ่งทะเลทรายในแอฟริกา และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีรถพ่วงราชวิถี บริเวณประตูราชวิถีกันแล้วค่ะ เราจะแวะรับเพื่อนเดินทางกันต่อที่นี่นะคะ ท่านผู้โดยสารที่ถือบัตรสีเหลืองบัตรของท่านหมดระยะแล้วค่ะ กรุณาตรวจสอบสัมภาระก่อนลงจากรถนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถพ่วงหรรษาของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารถพ่วงหรรษาจะได้รับใช้ท่านในโอกาสต่อไปนะคะ